BloxFruits อัปเดตแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง khawhung ที่เรียกว่าข้าวหุงค่ะ วันนี้ Blox Fruits ได้อัปเดตวันฮาโลวีน ซึ่ง map อื่นๆเขาก็ได้อัปเดตมาพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่า Blox Fruits เพิ่งอัปเดต อัปเดตหลังเพื่อนนะเนี่ย ดูจากภายนอกนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงก็คือ มีการนำฟักทองมาประดับตามเมืองต่างๆนะคะ เท่าที่เราเห็นนะก็จะมีเกาะเต่าและท่าเรือนะคะ มาอัปเดตครั้งนี้มีอะไรบ้าง มาฝั่งซ้ายมือก่อนนะคะ ฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นแม่มดคนหนึ่งนะที่มีหม้อยาตั้งอยู่ข้างหน้านี้ แม่มดคนนี้ใช้ในการทำยานะคะ ซึ่งยาเนี่ยเราจะต้องมีปลาในการคราฟยาครั้งนี้นะ ยาแต่ละประเภทไม่เหมือนกันนะ มีพลังแตกต่างกันนะคะ ถ้าหากว่าทุกคนมาเล่นเนี่ยก็ลองมาคราฟดูนะคะว่าใช้ทำอะไรบ้าง อันนี้เป็นการรีวิวแบบไม่ละเอียดนะคะคนดู มา ยาขวดแรก ยาขวดนี้ Big Head ก็คือตามชื่อเลยนะคะ หัวใหญ่ มา ยาหัวใหญ่ มา หัวใหญ่นะ หัวใหญ่ ใช้งาน ดูจากวงนะ คือกว้างมากเลยนะ รัศมีการขว้างปลาเนี่ย สามารถไปแกล้งเพื่อนใน safe zone ได้นะคะ โอเค นี่ หัวใหญ่ โคตรน่ารักเลย โอเค มีเวลาไม่นานนะคะ หัวใหญ่อยู่ได้แป๊บเดียว อ่ะ ยาต่อมานะคะ พี่หงเลือกยาสีเทาก่อนนะคะ ยาสีเทานี้มีชื่อว่าฟักทอง poison ใช้ปลาม่วงและโครงกระดูกนะ ยาขวดนี้มีผลอะไรต่อร่างกายเราบ้าง มา มาดูกัน อ่ะ ใช้งาน อ่ะ ขว้างปลาเหมือนเดิมนะคะ ตามชื่อเลยนะคะ ทำให้หัวเราเป็นหัวฟักทองนะ เอาอ๋อ นึกว่าหัวล่องหน โอเค อันนี้ก็ไว้แกล้งเพื่อนๆนะคะ ทิกออแดโอเค ต่อมานะคะ ยาอันนี้มีชื่อว่าลิกูลิสหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ออกเสียงค่อนข้างที่จะยาก ใช้หางปลาที่อยู่โลกหนึ่งนะ แล้วก็ปลาสีเทานะคะ ยาขวดนี้ใช้ทำอะไร ยาขวดนี้นะคะ สามารถทำให้เราแปลงร่างกายเป็นบอสได้ ใช้งานเลย ขว้างปลาเหมือนเดิม นี่ เป็นบอส โอเค กลายเป็นบอสอะไรวะเนี่ย <laughs> บอสนินจาเหรอ ไม่รู้ รู้แต่ว่าบอสตัวนี้เนี่ย เอิ่ม ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ ถ้าหากว่าคนดูทราบว่าบอสตัวนี้มันปรากฏตัวที่ไหนเนี่ย คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ อันนี้ไม่รู้จริงๆนะ ไม่เคยเห็นมาก่อน น่าจะเป็นมอนนะ monster ที่เราต้องตีเอาเลเวล โอเค ต่อมา ต่อมานะคะ lava bomb ยาขวดนี้ตามชื่อเลย lava bomb คือยาที่ทำให้พื้นที่ที่เรายืนอยู่เนี่ยกลายเป็นลาวานะคะ ยาขวดนี้เขาระบุไว้ว่าไม่สามารถใช้ใน safe zone ได้ เพราะฉะนั้นมาขยับออกมาไม่สามารถใช้ใน safe zone ได้นะ เพราะว่ามันทำ damage กับผู้เล่นได้นะคะ โอเค เนี่ยทำ damage กับเรา โอ้ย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 จะตุยของแท้ โอ้โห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 เดี๋ยวนะ โคตรโกงเลยนะใช่ไหมเออ ถ้าหากว่าเอาไป พี วี พี นะ โกงมากเลย แต่ว่ามันมีผล damage กับเรานี่สิ ยาต่อมาขวดนี้นะคะ Monster Mash ใช้ถังรังสี สามสิบ และปลาสีเทา หนึ่งตัว โอเค ยาขวดนี้เขาบอกว่าทำให้ผู้เล่นเต้น Monster Mash Dance โอเค ใช้เลย อ่า เต้น อ๋อ ถ้า Monster ขยับตัวได้ไหม <laughs> ใช้ skill ได้ไหม โอเคได้ และต่อมาขวดสุดท้าย ขวดสุดท้ายมันชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะซุปไพซูเปอเรียนอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ใช้ปลาสีฟ้าหนึ่งตัวนะคะ ในนี้เขาบอกว่าเปลี่ยนขนาดผู้เล่น โอเค ขนาดผู้เล่นไม่รู้ว่าตัวใหญ่หรือตัวเล็กนะคะ น่าจะเป็นตัวใหญ่นะคะ เพราะว่าดูจากแอดมินรีวิวแล้วเนี่ย น่าจะตัวใหญ่แหละ อืม อ่ะ ตัวใหญ่ เอ๊ะ เอ๊ะ โอเค เอา หรือว่าต้องโยนใส่เพื่อน ขวดนี้นะคะ น่าจะโยนใส่เพื่อนแหละ แต่ตัวอย่างคนที่อยู่ในวงสีแดงเมื่อกี้ก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะ เอ็น พี ซี ตัวนี้เป็นการสร้างยาครับ ยาให้เราเล่นกันนะคะ ให้ทุกคนลองไปเล่นดูนะ ไม่มีอะไรมากนะคะ ปลาก็หาได้ง่ายมาก อุปกรณ์ก็หาได้ง่ายนะคะ โอเค และต่อมานะ เอ็น พี ซี Halloween กาชา พ่อมดตัวนี้นะคะ เราจะต้องหาลูกอมให้ครบ ห้าร้อย เพื่อมาสุ่มกาชานะคะ นี่คือของที่เราจะได้นะคะ ผลปีศาจ หมวก skin profile ขยะ <laughs> พี่หงขอเรียกว่าขยะแล้วกัน และเงิน fragment ม่วงนะคะ ใช้ candy ห้าร้อย candy นะ หา candy ได้ยังไง candy นี้นะคะ จะมาทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะ ไม่ใช่ว่าเรา on ห้อง V หนึ่งชั่วโมงแล้วเกิดนะ สมมุติว่าเมื่อถึงสองทุ่มแล้ว ท้องฟ้าจะเปลี่ยนเป็นสีส้ม และประตู เอ็น พี ซี ก็จะเปิดได้นะคะ ประตูเราจะต้องมาเคาะประตูตรงนี้โดยการกด E เมื่อเราเปิดประตูแล้วนะคะ จะมี monster ตัวหนึ่งที่อยู่ข้างใน monster ตัวนั้นเขาจะให้ลูกอมกับเรา หรือโชคไม่ดีก็จะมีปีศาจออกมานะ ให้เราตีปีศาจให้หมดทุกตัว และลูกอมก็จะ drop นะคะ ก็จะมีบ้านที่มีประตูแบบนี้ แบบนี้นะ อยู่รอบๆเกาะเต่าเลยนะคะ นี่แบบนี้ อุ้ยไม่ใช่สิ อยู่รอบๆตรงคฤหาสน์เลยนะคะ ไม่ใช่เกาะเต่านี่ ต้องเคาะไปเรื่อยๆจนครบสิบนาทีประตูถึงจะไม่เปิดอีกเลยนะคะ และใกล้จะครบสิบนาทีจะมีบอสใหม่นะที่เป็น skin ผลเสือนะคะ ถ้าหากว่าเราเปิดประตูให้เรารีบฆ่าบอสตัวนั้น และเราก็จะได้ลูกอมประมาณ สี่ร้อย ขึ้นไปนะคะ เพิ่มเติมนะคะ เราสามารถสุ่มกาชาได้เพียง สี่ ครั้งต่อชั่วโมงเท่านั้นนะคะ โอเค ซึ่งพี่หงก็สุ่มไปแล้วรอบหนึ่ง เหลือ สาม รอบนะ อ่า ดำเนินการต่อ นี่ พี่หงเหลือ สาม รอบนะ สามารถสุ่มได้ สี่ ครั้งต่อชั่วโมงนะคะ มา ครบ ห้าร้อย พอดี ได้อะไร ได้อะไร เฮ้ย นึกว่าจะได้ฟีนิกซ์โอเค โอ้โห ไม่พอ <laughs> รู้สึกว่าเคาะประตูบ้านหนึ่งเนี่ยจะสุ่มได้แค่สองครั้งนะคะ พี่หงสุ่มไปแล้วครั้งหนึ่งห้าร้อยลูกกวาด และสิ่งที่อัปเดตอีกอย่างหนึ่งที่พี่หงชอบมากๆเลยก็คือผลเสือใหม่นะ เอฟเฟกต์ผลเสือใหม่เนี่ยโคตรเท่โคตรโหด ผลเสือได้เพิ่ม skin เอฟเฟกต์ใหม่นะคะ ไม่ใช่ผลเสือตื่นนะ ผลเสือธรรมดาเลย แต่ว่า รู้สึกว่าพ่อมดคนนี้เนี่ย จะให้ของของเรายากมากเลยนะ จะให้หมาป่า werewolf ออกยากมากเลย เพราะฉะนั้นจัดซะหน่อย skin ผล หนึ่งพันห้าร้อย Robux โอเค ซื้อเลย โอเค ได้มาแล้วนะคะ skin werewolf ใช้งาน มา skin werewolf โอ้โห เดี๋ยวนะ ต้องฟาร์มความชำนาญใหม่เหรอ โอเค ตัดภาพค่ะ โอเค และแล้ว werewolf ของเราก็ฟาร์มเสร็จสิ้นแล้วนะคะ โอเค มา รีวิว werewolf หมาป่าสีน้ำเงิน มา ลองดู skill ก่อนนะคะ skill Z นี่ คล้ายๆหมัดแวมไพร์เลยนะคะ ลูกไฟสีม่วงมันจะวิ่งหาศัตรูโดยตรงเลย โอเค skill X โอ้โห skill นี้พี่หงชอบมากๆเลย เป็น skill เตะ แล้วก็เตะได้ไกลมาก และ skill C นี่ รู้สึกว่ามันคล้ายๆ เอ่อ อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ น่าจะเป็นคิสเนะนะ skill C เหมือนกันเลย skill เหมือนกันเลย โอเค F F นี้ก็เหมือนเดิม เนี่ย F เหมือนเดิมเลย โอเค V คือ แปลงร่าง โอเค มา แปลงร่างแล้ว skill Z เดี๋ยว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 เอาใหม่ เอาใหม่ ถ้ากดครั้งเดียวเนี่ย เป็นหมาป่าหัวใหญ่ ถ้ากดค้างก็คือเป็นหมาป่าหัวเล็กเนี่ย เนี่ย โอเค อันนี้หมาป่าหัวเล็ก และอันสุดท้ายก็โยนหมาป่าหัวใหญ่ไป skill X อือหือ เตะรุนแรงขึ้นนะคะ แล้วก็เอฟเฟกต์ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมด้วย เนี่ย โอ้โห โคตรเท่ skill C นี่ ก็เหมือนคิสเนะท่าทุ่มเลยนะคะ แค่นี้ skill dash นะคะ โอเค เมื่อมิเตอร์ของเราเต็มนะคะ กด V นี่หมาป่าของเราก็จะวิ่งสี่ขานะคะ จากเสือกลายเป็นหมาซะงั้น โอเค skill ก็จะแตกต่างไปนะคะ skill Z นี่ โอ้โห แสงสีเสียงอลังการมาก มันจะมีสีเขียวเพิ่มเข้ามานะคะ มา skill X เนี่ย แสงสีเขียวแล้วก็แสงสีชมพู โอ้โห จากลูกเตะกลายเป็นลูกไฟ อ่ะ เอาใหม่ เนี่ย มันพ่นออกมาทางปากเนี่ย แล้วก็ปล่อย โอ้โห โคตรไกล skill C อืมทุ่ม โอเค แปลงร่างได้นิดเดียว ไฟมิเตอร์ของเราก็หมดแล้ว กดได้แค่สาม skill เอง โอเค F ก็เหมือนเดิมนะคะ ไม่ค่อยอลังเท่าไหร่ โอเค คลิปนี้ก็เป็นการอัปเดต Blox Fruits นะคะ มีไม่เยอะเลยนะ เป็นอัปเดตยามาใหม่ให้เล่นกันนะคะ แล้วก็กาชาไว้สุ่มนะ โอเคค่ะ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะ กดไลค์ กดติดตามด้วยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย